โอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกห้ามเขวี้ยงของไงมึงเขวี้ยงทำพ่อไอ้สัส เขวี้ยงไปก็โดนคนอื่นไอ้เหี้ย ชีวิตไม่มีเป้าหมายล่องลอยไอ้ควาย มึงเดี๋ยว มึงจัดมาเลยนะ มึงอ่ะคนหนึ่งออกมายืนตรงนี้ดิ มาชกกับไอ้เหี้ยข้างๆเนี่ย มึงกล้าไหม ไอ้หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ ไอ้ควายที่เขวี้ยงกระป๋องขว้างทำพ่อมึงไอ้สัตว์ ขว้างไปก็ไม่โดนเขา เฮ้ยมึงจัดมาดิ ไอ้เหี้ยข้างซ้ายเนี่ยมึงจัดหัวหน้ามึงมาตรงนี้ มาซัดกันเดี๋ยวเขาจัดข้างขวามาคนหนึ่ง มึงจัดมาดิ มึงเป็นตัวผู้หรือเปล่า มาทำเป็นไอ้สัตว์ทำเป็น เจ๋งไอ้เหี้ยใจเท่าหีมด มึงจัดมาเลยทั้งคู่อะ จัดมาเลยทั้งสองฝั่งอะมึงจัดมามึงไม่ต้องเสือก อันนี้กูให้เวลาครึ่งนาทีมึงจัดมาเลยเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นกรรมการ